สวัสดีครับ KruBoy Nadach นะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหารทศนิยมกับทศนิยมนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะเรียนด้วยกัน 3 ข้อนะครับผม เรามาดูข้อ 1 ก่อนนะครับ ข้อ 1 ครับ 4.8 หารด้วย 1.2 นะครับ วิธีการครับ เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุดทศนิยมนะครับของตัวหารก่อนนะครับ ให้เป็นจำนวนนับนะครับผม นะครับ เลื่อนจุดทศนิยมครับ มาอยู่หลังเลข2นะครับของตัวหารครับ เราจะเห็นว่าตัวหารมี1ตำแหน่งครับ เลื่อนไป1ตำแหน่งครับ เราก็จะเลื่อนตัวตั้งเหมือนกันครับ ไป1ตำแหน่งนะครับ อยู่หลังเลข8นะครับผม นะครับ จะได้โจทย์ใหม่ครับ เป็น 48 ครับผม หารด้วย 12 ครับผม ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ ก็ได้เป็น 12 เท่าไหร่ได้ 48 12 4 48 คำตอบก็คือ 4 นั่นเองนะครับผม เป็นไงครับ ข้อ 1 ง่ายไหมครับผม ต่อไปครับ ข้อ 2 ครับ 0.1530 ครับ หารด้วย 0.15 นะครับ วิธีการครับ เราจะเลื่อนนะครับ จุดทศนิยมนะครับ ของตัวหารนะครับ มาอยู่หลังเลข 5 นะครับ เพื่อจะให้เป็นจำนวนนับนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะเลื่อนตัวหารมา2ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นเราก็จะเลื่อนตัวตั้งเหมือนกันครับ มา2ตำแหน่งครับ คือเลื่อนมาอยู่หลังเลข5นะครับ เหมือนกันครับ จะได้โจทย์ใหม่เป็น 15.30 นะครับ จุด30 นะครับ หารด้วย 15 นะครับ นะครับผม จากนั้นครับ สังเกตดูนะครับ ตัวตั้งจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ สามารถบอกได้ว่าคำตอบที่ได้จะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ เหมือนกับตัวตั้งนะครับ ขั้นต่อไปครับ เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะครับผม ก็จะได้เป็น 1,530 ครับ หารด้วย 15 ครับผม หารดูนะครับ 15 เท่าไหร่ได้ 1 มีไหมครับ ไม่มีครับ ใส่ 0 ครับ 15 เท่าไหร่ได้ 15 ครับ 15 1 15 ครับ 15 เท่าไหร่ได้ 3 มีไหมครับ ไม่มี ใส่ 0 ครับ 15 เท่าไหร่ 30 ครับ 15 2 30 นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 1.02 นั่นเองนะครับ 1.02 นะครับผม เป็นไงครับผมข้อ 2 ต่อไปนะครับ เราจะมาดูข้อ 3 ครับ ข้อ 3 ครับ 12.25 หารด้วย 2.5 นะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับผม เลื่อนจุดทศนิยมนะครับของตัวหารนะครับ เราจะเห็นว่าตัวหารมี 1 ตำแหน่งครับ ก็เลื่อนมาครับ 1 ตำแหน่งครับ เพื่อให้เป็นจำนวนนับนะครับ เราพอเลื่อนตัวหาร 1 ตำแหน่งครับ เราก็จะไปเลื่อนตัวตั้งเหมือนกันครับ มา 1 ตำแหน่งครับ มาอยู่หลังเลข 2 เหมือนกันนะครับ จะได้โจทย์ใหม่เป็น 122.5 นะครับ 122.5 หารด้วย 25 นะครับ นะครับ เราจะเห็นว่าตัวตั้งนะครับ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ข้อนี้เราก็จะตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่ากับตัวตั้งนะครับ ขั้นต่อไปครับ ใช้วิธีหารสั้นครับ ได้เป็น 1,225 นะครับ หารด้วย 25 นะครับผม 25 เท่าไหร่ได้ 1 มีไหมครับ ไม่มีใส่ 0 ครับ 25 เท่าไหร่ได้ 12 ครับ ไม่มีก็ใส่ 0 ครับ 25 เท่าไหร่ได้ 122 ครับ จะได้ 25 4 นะครับ เป็น 100 นะครับ ก็จะเหลืออยู่ 22 นะครับ เหลือ 22 รวมกับ 5 เป็น 225 นะครับ 25 เท่าไหร่ได้ 225 จะได้เป็น 25 9 นะครับ เป็น 225 นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ครับ ตอบเป็น 1 ตำแหน่งนะครับ ก็คือ 4.9 นั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ ข้อนี้ง่ายไหมครับผม ครับ ถ้าง่ายนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ กับคุณ KruBoy Nadach นะครับ ผม สวัสดีครับ